ทดสอบรอกทั้งหมด 4 รุ่น 6 แบบ เรามาดูกันครับ ประสิทธิภาพเป็นยังไงไป สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึงครับน้าตู่แบ็คฟอกวันนี้เราจะไป test รอกทั้งหมด 4 รุ่น 6 แบบประสิทธิภาพเป็นไง ตามไปดู โอเคครับ ตัวแรกเรามาเจอโอจีซัง RG Mark 1 ตัวนี้ body กาไฟ spool เป็นโลหะ ตัวนี้อัตราทด 6.3 ต่อ 1 เหมาะสำหรับงานตีเหยื่อปลอมที่ใช้ spinnerbait และ buzzbait ตัวที่ 2 เป็นรอกกัปตัน ดีไซน์สวยมากนะครับ ออกดีไซน์โทนสีน้ำเงิน body เป็นกาไฟ spool เป็นโลหะ อัตราการทด 6.3 ต่อ 1 นะครับ การจุสายอยู่ที่ประมาณ 100 เมตร เหมาะกับงานตีเหยื่อปลอม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะตีไกลสักแค่ไหน Black Monkey Blink ตัวนี้นะครับ ดีไซน์ของเขาออกเป็นสีชมพู เป็น spool โลหะนะครับ อัตราทด 6.3 ต่อ 1 จุสายได้ประมาณ 100-120 เมตรนะครับ แขนหมุนเป็นเหล็กนะครับ knob หมุนเป็นพลาสติกอย่างดี เหมาะสำหรับงานกระสูบงานชะโดงานช่อน เหมาะกับเพื่อนๆที่ขามือใหม่ เอาไปเล่นกันเลยครับ รับรองตีไกลแน่ โอเคครับ เรามีอีกหนึ่งตัวหนึ่ง item ตัวนี้ราคาถูกมาก เป็นรอกโอจิซัง Master เป็น spool โลหะ เห็นได้ชัดเจน อัตราทดตัวนี้ค่อนข้างจะสูง 7.2 ต่อ 1 รับรองเพื่อนๆ เอาไปปั่น buzzbait งานตีชะโดได้สบาย แรงเบรกก็หนึบนะครับ มีด้วยกัน 3 รุ่น 3 สีนะครับ มีไม่ว่าเป็นสีทอง สีเขียว และก็ สีน้ำเงินนะครับ รับรองเลยครับ งานกระสูบ งานปั่นชะโด งานกระพงปะลองไปดูกัน โอเคครับเพื่อนๆผมฝากอีกหนึ่งไอเทมเด็ดนะครับรอกที่มีราคาถูก500 บาทมีเงินทอนตัวนี้นะครับผมได้ทดสอบการตีกบยางแล้วครับก็ตีได้ไปไกลนะครับสองแล้วลื่น smooth และในการเกี่ยสายของเขานะครับเกี่ยสาย smooth มากเพื่อนๆที่มือใหม่หัดเล่นนะครับที่จะซื้อก่อนที่จะซื้อรอกราคาแพงๆนะครับ มา test ตัวนี้ก่อนนะครับว่าเราตีฟู่ไหมเทคนิคในการตียังไงไหมรอกพวกนี้นะครับกลุ่มนี้นะครับมีหน่วง2ระบบนะครับระบบหน่วงแม่เหล็กกับระบบหน่วง manual เพื่อนๆสามารถจับต้องได้ยังไงเราฝากด้วยนะครับไอเทมเด็ดๆจับต้องได้นะครับมือใหม่หัดเล่นควรมีเก็บไว้นะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ